สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะอยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะเราจะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะและก็วันนี้ค่ะเราขอต้อนรับนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุที่จะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะและวันนี้นะคะถือว่าเป็นเรียกว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเดือนนี้ใกล้กับเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะผอ.นะคะอีกไม่กี่เรียกว่าไม่กี่สัปดาห์นะคะประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการแล้ว
แต่รู้สึกไม่ตื่นเต้นนะ
ไม่ตื่นเต้นเหรอคะ
เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับทุกปี
ค่ะ
แล้วก็มาตรการหลายๆอย่างของรัฐที่ออกมาก็ถึงแม้ว่าเราอยากจะให้เศรษฐกิจมันหมุนอยากให้จะให้ระบบเศรษฐกิจมัน ตื่นตัวนะแต่โรคระบาดเนี่ยก็ยังเป็นที่กังวลเพราะนั้นสงกรานต์ปีนี้เนี่ย อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะ แต่ถ้า เอาตามจารีตประเพณีเดิมๆเนี่ย ก็ดูอยู่ปลอดภัยอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้า เกิดมีการ สนุกสนานกันเกินควรเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้ข่าวแต่ละวันที่ออกมาก็ ยังเจอการระบาดจากคลัสเตอร์นั้นคลัสเตอร์นี้นะฮะ คือจุดนั้นจุดนี้โดยเฉพาะตลาดหลายแห่งเนี่ย ก็เป็นที่ กังวลกันนะ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดก็ ชักจะ ตระหนกตกใจนะบางแห่งตอนนี้อย่างเขตในกรุงเทพและปริมณฑลนี้ก็ถือว่า ต้องนัดตรวจสุขภาพกันอย่างอย่างจริงจังแล้วก็บางรายก็ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนอันนี้ วัคซีนนี่ถือเป็นข่าวดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องสงกรานต์เนี่ย ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยอาจจะต้องคิดให้หนักนี่ เพราะว่าเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือว่าจารีตประเพณีที่เราเคย เล่นกันมาหลายๆปีเนี่ยอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนกันนิดนึงนะ
แต่เหมือนกับว่าได้ทราบข่าวว่าทางรัฐบาลเองก็เหมือนกับว่าให้เล่นได้ แต่ต้องเล่นตามมาตรการต่างๆตรงนี้มันมีอะไรบ้างที่เหมือนกับว่าจะบอกถึงประชาชนคนที่จะกลับบ้านหรือว่าเดินทางต่างๆหรือว่าการเตรียมตัวที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ตรงนี้ยังไงบ้างอะคะผอ.
จริงๆแล้วเนี่ยสบคเนี่ยเขาก็
ค่ะ
พยายามดูว่าเอ๊ะจารีตประเพณีของเราเรื่องของการเล่นสงกรานต์เนี่ย อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการระบาดหรือการแพร่เชื้อ
ค่ะ
ท่านก็ได้หยิบเอาประเด็นที่คิดว่าน่าจะพออารมณ์อร่วยหรือว่าพอที่จะให้เล่นได้หรือทำได้เนี่ยอย่างอย่างสามเรื่องที่ผมเห็นเขาพูดจากันก็เรื่องการสรงน้ำพระ สรงน้ำพระนี่ก็คงจะไม่ ไป ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้มากมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็กังวลอยู่นะสำหรับผมนะเพราะว่าการสรงน้ำพระในบางวัดหรือบางจุดเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนข้างหนาแน่น นะ
ต้องต่อคิวกันยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องต่อคิวกันยาว ปีนี้อาจจะต้องมีการจัดระเบียบกันนิดนึงว่าถึงแม้จะไปสรงน้ำพระเนี่ยก็คงจะต้อง
ค่ะ
ไปแบบเว้นระยะกันหน่อยได้ไหมมีผูกแมส ปิดจมูกกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ไม่สบายคนที่อยู่ในภาวะที่เรียกว่าสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเว้นที่จะไม่ไปส่งน้ำพระร่วมคนอื่นนะครับ อีกอันหนึ่งคือ พิธีรดน้ำดำหัว
อันนี้เล่น อันนี้ก็คือยังทำได้
คือสบคเขายังอนุญาตให้ให้สามารถดำเนินการได้นะ
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ผมยังในมุมมองผมถ้าถ้าเกิดว่าพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ระบาด หรือเป็นพื้นที่ที่มีความ เสี่ยงสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะต้องระวังหรือว่าเข้มงวดเป็นพิเศษ เพราะว่าการส่งน้ำพระเนี่ยส่งน้ำรดน้ำดำหัวเนี่ยก็เป็นการเข้าใกล้บุคคล ถ้าเกิดอย่างเราเป็นลูกเป็นหลานเนี่ย เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเนี่ย แล้วจะไปส่งน้ำหรือว่าไปรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ญาติเราซึ่งเป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ก็ต้องระวังค่ะค่ะ
อันนี้ต้องระวังละเพราะว่าท่านอาจจะไม่ปลอดภัย ก็อาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึง
ค่ะ
นะ เอ่อเว้นระยะห่างที่ผมคิดได้นะผูกแมสปิดจมูก แล้วก็ส่งน้ำก็อาจจะใช้น้ำที่เตรียมไว้ นะ ในตรงกลาง ซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าดีกว่าแต่ละคนพาไป
อืม
นะผมคิดว่าถ้ามีขันสักใบหนึ่งตั้งแล้วก็คนที่เตรียมน้ำก็มีการตระเตรียม
ค่ะ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า มีขมิ้นส้มปล่อยนะฮะ น้ำที่ใช้รดน้ำดำหัวนะฮะเพราะเขาเป็นเป็นน้ำที่ใส่น้ำหอมน้ำปรุง
อ๋อ ก็คือ ค่ะ แล้วก็จะมีขันเล็กๆ ใช่ไหมขันเล็กๆไว้ตรงนั้น
ขันเล็กๆเอออ่า
แล้วก็ค่อยรดกันค่ะ
เออเนี่ยก็จะได้นะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่บอกว่าการเดินทางข้ามจังหวัด มันก็ห้ามยากอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็อยากให้เศรษฐกิจเราหมุนเวียน
อา อืม อันนี้ก็
ก็ก็เดินทางได้นะฮะเดินทางได้
ก็เดินทางได้
เพียงแต่ว่าการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยเอ่อถ้าเกิดเดินทางไปเนี่ย สิ่งที่เราต้องเจอกันตลอดเรื่องอุบัติเหตุ ปีนี้ช่วงสงกรานต์ก็ต้องมาระมัดระวังเพิ่มนอกจากอุบัติเหตุแล้วก็ต้องมาระวังเรื่องโควิดด้วย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสามกิจกรรมที่สบคเขา
ค่ะ
เขาอนุญาตให้เล่นได้หรือว่าสามารถดำเนินการได้เนี่ยก็ ก็สามารถที่จะพิจารณานะเล่นหรือดำเนินกิจกรรมนั้นตามความเหมาะสมด้วยความระมัดระวังด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ
นะฮะ ส่วนกิจกรรมที่งด
โอ้ อันนี้อาจจะขัดใจวัยรุ่น <laughs> ขัดใจคนบางกลุ่มบางบางกลุ่มเนาะ เพราะเนื่องจากว่าอุ้ยมันมันอั้นมานานเหมือนกันนะพอผอคะเหมือนกับว่าเอ้ยสงกรานต์ปีที่แล้วเราก็งดไปแล้วหนึ่งหนึ่งปีใช่ไหมคะ พอมาปีนี้อีกเอ่อคาดหวัง
ครับ
หลายคนก็คาดหวังอุ้ยปีนี้เอ่อเรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้นวัคซีนมาอะไรเงี้ยอุ้ยสงกรานต์ปีนี้น่าจะได้เล่นตามปกติเหมือนเดิมต่างคนหลายคนรอคอยอะพอพอมาเจอแบบนี้ น่าจะต้องแบบเออผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมที่ให้งดเนี่ย บางท่านอาจจะบอกว่าผิดหวังหรือว่าไม่สนุกนะ แต่ผมก็ว่ารออีกปีหนึ่งน่าจะดีนะเพราะผมเชื่อนะปีหน้าเนี่ยได้เล่นกันแน่นอนละแต่ปีนี้ขอก่อนนะเพราะว่าดูแล้วยังสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อนะครับโดยเฉพาะยิ่งการเล่นสาดน้ำ
ค่ะ
นะการจัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะว่าบ้านเราเล่นสาดน้ำเนี่ยไม่ได้เล่นธรรมดานะ ก็มีการถูกเนื้อต้องตัว
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออ
มีปะแป้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
เรียกว่าใกล้กันเลยค่ะ
คือจริงๆแล้วมันผมคิดว่ามันก็เป็นเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
ค่ะ
เราจะรู้ยังไงว่าคนที่เล่นตรงนั้นน่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ติดหรือว่าเป็นพาหะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลอดภัยหรือเปล่า เออ ถ้าเกิดเราไปเล่นปะแป้งเขาไปสาดน้ำเขาแล้วเกิดมีการถูกเนื้อต้องตัวเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
เราไปสัมผัสกับ สารคัดหลั่งสมมุตินะฮะ น้ำมูกน้ำลายอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นอันตรายนะผมว่ามันยังไม่ไม่ ไม่น่าจะเสี่ยงนะ ส่วนคอนเสิร์ตเนี่ยมันการเป็นการ รวมกลุ่มคนจำนวนมากและควบคุมยาก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วการเล่นสาดน้ำนี่ก็ยังมีคำถามอยู่นะ ว่าเล่นกันสองคนได้ไหม หรือว่าจะตั้งเล่นข้างถนน หรือว่าเล่นกันแบบเป็นเออกระเลิกในชุมชนอันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่สบคเขาห้ามเขาห้ามห้ามให้เล่นสาดน้ำเลย นะไม่ว่าจะกี่คนก็แล้วแต่ไม่ให้มีการสาดน้ำเพราะมันสุ่มเสี่ยงนะเพราะในน้ำน่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้เพราะเกิดมีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่ มีการสัมผัสใกล้ชิดเนี่ย บางคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เล่นน้ำปะแป้งเท่านั้นนะ การเล่นปาร์ตี้โฟม
อืมปาร์ตี้โฟมค่ะ
อย่างเงี้ย จริงปาร์ตี้โฟมนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าปาร์ตี้โฟม มันเป็นสารเคมีไง
บางทีเข้าตานี่ก็จะระคายเคือง
เข้าหูเข้าตายังไม่พอนะมีอยู่ปีหนึ่งผมนั่ง
รู้สึกจะไฟไฟช็อตไหมคะ
ประชุมอยู่ ใช่ฮะเวทีล้ม
ค่ะโอ้เวทีล้ม
นะฮะ แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรช็อตคนที่มาปาร์ตี้โฟมเนี่ยคือเราก็รู้อยู่
ค่ะ ค่ะ
จุดที่เล่นปาร์ตี้โฟมเนี่ยมันมีการใช้น้ำมันเปียกชุ่มไปหมดแหละนะถ้าอุปกรณ์ไม่ปลอดภัยหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงเนี่ย ผมก็เตือนหลายๆคนว่าอย่าเอาชีวิตตัวเองเข้าไปในในจุดนั้นเลย เพราะนั้นเป็นเพิ่มความเสี่ยงละนะ
ค่ะ
จะสนุกแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงในแบบนั้น ก็น่ากลัว แต่ปีนี้ผมมีอยู่อันหนึ่งผมเห็นแล้วมันมันอาจจะเบรกหรือว่าอาจจะหยุดความคิดในการที่จะเล่นมาก ในช่วงเทศกาลนะ
ค่ะ
อากาศมันร้อนคุณอนุมาเห็นไหม ช่วงนี้ไม่ทันไรอากาศร้อนมาก คือร้อนมากเนี่ยบางคนเข้าใจว่าอาจต้องไปเล่นน้ำ
เพื่อคลายร้อนเนาะค่ะ
แต่ ใช่คลายร้อนแต่จริงๆแล้วการเล่นน้ำในขณะที่อากาศร้อนๆนี่อันตรายต่อสุขภาพนะ มีโอกาสที่จะติดเชื้อมีโอกาสที่จะเป็นหวัดเป็นไอหรือมีโอกาสที่จะ ทำให้สุขภาพเนี่ยปรับตัวไม่ทัน
บางทีช็อกไหมคะ ช็อก
มีฮะมีมีเป็นลมแดดมีช็อกมี
ค่ะ
อาการหน้ามืด
อืม
นะ
ค่ะ
ขณะที่เล่นเนี่ยมีนะ รวมทั้ง แดดที่จัดๆเนี่ย เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะ ว่าการออกแดดมากๆเนี่ยก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีเรื่องของมะเร็งผิวหนัง
ค่ะ
มีเรื่องของต้อในสายตานะฮะ นั่นก็ แดดจัดๆนี่ก็ไม่อยากให้พวกเราได้ไปสัมผัสกันมากเกินไปนะฮะ มันเลยเลยจากคำว่าวิตามิน อี วิตามิน ดีแล้วนะ เนี่ย
จะคล้ำ
มันจะค้ำนะฮะ
นะผิวลอกไปเลยนะคะ ค่ะ
เออผมผมลองไปตากแดดแล้วฮะผมคิดว่าที่พอรับได้ก็คือประมาณสัก เจ็ดโมงถึงเก้าโมงแค่นั้นนะ
ค่ะ
ถ้าเลยจากนั้นไปแล้วมันจะไหม้แล้วฮะ นะถ้าใครยังไม่เคยก็ลองดูนะประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ออกแดดนี่โอ้โหดูเดือดเลยนะฮะมันร้อนมากและเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับการอยู่ในกลางแดดนานๆเนี่ย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขา โทรมาหาผมเขาบอกเขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตก
ค่ะ
เป็นสโตรก เขาบอกไปทำงานหนักกลางแดดฮะ ก็เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าบางครั้งกิจกรรมบางอย่างต้องละเว้น
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมอื่นๆบางพื้นที่ที่ไม่เข้าข่ายที่สบคเขาประกาศ ทางนี้เนี่ยเขาให้อยู่ในอำนาจของ ชุดเล็กหรือ กรรมการ เอ่อเขาเรียกว่ากรรมการโรคติดต่อของแต่ละจังหวัด ก็อันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแหละครับ ถ้าใครจะจัดกิจกรรมนอกเหนือจากนี้นะ บางพื้นที่อาจจะมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะมีตลาดนัดตลาดน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องคุยกับกรรมการควบคุมโรคของแต่ละจังหวัดนะ แต่ผมก็เชื่อว่าถ้ากรรมการท่านออกมาตรการเสริม ซึ่งตัวเนี้ยผมเห็นอยู่ทุกแห่งละ
ค่ะ
นะติดป้ายนะฮะมีสกรีนมีตรวจวัดอุณหภูมิ มี กฎข้อบังคับให้มีการผูกแมสปิดจมูกอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะคะอย่างที่ผอ.บอกไปเมื่อสักครู่นี่คือเป็นนโยบายในภาพรวมของรัฐบาลนะคะแล้วก็ของสบคที่เรียกได้ว่ายังคงคุมเข้มเกี่ยวกับมาตรการการเล่นน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็เหมือนกับว่าเขาก็มุ่งหวังให้กับประชาชนได้มีความปลอดภัย มากขึ้นนะคะไม่ไปสุ่มเสี่ยงกับกิจกรรมต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะผอ.คะมาถึงเมื่อกี้เราห่วงใยในเรื่องของสุขภาพเรื่องของเกี่ยวกับการติดของโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยเรามาถึงการเฝ้าระวังอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เรียกว่าทุกปีค่ะผอ.สถิติต่างๆนะคะอันตรายต่างๆหรือว่าอุบัติเหตุก็ยังคงยังน่าเป็นห่วงและที่สำคัญปีนี้อย่างที่ผอ.บอกอาจจะแบบหลายคนอาจจะอั้นมาหลายเทศกาลละปีนี้กลับบ้านนะคะกลับอย่างไรให้ปลอดภัยตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้นะคะโดยภาคราชการนะคะคือศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและหน่วยงานภาคีต่างๆก็ได้มีการประชุมเตรียมการวางแผนกับผอ.
ครับ
นะคะซึ่งปีนี้เองเขาเรียกว่าข้อความรณรงค์ที่สามารถให้กับหน่วยงานภาคีต่างๆนำไปใช้ร่วมกันนะคะปีนี้ก็ได้กำหนดหัวข้อมาแล้วว่าสงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะผอ.นะคะซึ่งเรื่องนี้ทางในฐานะที่ผอ.เองด้วยได้เป็นคณะกรรมการศูนย์ถนนตรงนี้ได้เหมือนกับว่าได้มีรายละเอียดอย่างไรมาตรการอย่างไรบ้างที่จะมาคุมเข้มเฝ้าระวังตรงนี้ค่ะ
คือได้มีการประชุมเตรียมการเนี่ยนะซึ่งมีท่าน
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธาน แล้วก็เตรียมการกันที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเรามีการประชุมกัน
ค่ะ
สองครั้งนะครับ ขั้นเตรียมการแล้วก็กรรมการชุดใหญ่ ก็ นโยบายและข้อสั่งการต่างๆก็ยังคงยืนยันตามเดิมนะฮะว่าทางรัฐบาลเขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางนะเพราะว่าตัวเลขในแต่ละปีเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นที่ไว้ใจสักเท่าไหร่
ค่ะ
สถานการณ์วันนี้บ้านเราเนี่ยนอกเหนือจากการติดเชื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทั้งประเทศเนี่ยขับรถแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางถนนรายวันเนี่ยค่อนข้างสูง นะฮะ บางคนโทรมาถามผมนะว่า เอ๊ะช่วง โรคระบาดโควิดเนี่ยอุบัติเหตุทางถนนน่าจะลดลงนะเพราะคน มีการเดินทางน้อยลง ก็ก็จริงอยู่ครับการเดินทางน้อยลงสังเกตเห็นได้จากจากเทศกาลสงกรานต์ของสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยมีคนตายถึงสี่ร้อยสิบแปดราย นะตอนนั้นสี่ร้อย แล้วก็พอครบสามสิบวันก็ตายเพิ่มอีกนะ พอมาปีหกสองเนี่ย สามร้อยแปดสิบหกรายในช่วงเจ็ดวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอปีหกสามคือปีที่แล้วอะ
คือปีที่เราเขาเรียกว่า
เริ่มมีการระบาดของโควิด
เรา งดสงกรานต์ด้วย
งดสงกรานต์
ค่ะ
ก็เจ็ดวันมีคนตายถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดราย
อ่า ลดลง
ลดลง
ค่ะ
ดังนั้นก็เป็นที่เข้าใจกันว่าโอ้ช่วงเทศกาลก็ดีช่วงวันเวลาปกติก็ดีที่มีคนเดินทางลดลงเนี่ย ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุถนนลดลง อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ที่สามารถพูดได้โดยตัวเลขสถิตินะฮะแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันอยู่แฝงอยู่ข้างใน ก็คือว่าการตายจากอุบัติเหตุถนนเนี่ย อันเกิดจากการใช้ความเร็วเนี่ยสูงขึ้น เนื่องจากว่าพอพอคนเดินทางน้อยใช่ไหม
ค่ะ ถนนโล่งใช่ไหมคะผอ.ค่ะ
ถนนโล่ง ก็ขับเร็วพอขับเร็วก็เกิดอุบัติเหตุถนนประกอบกับ เราเจอปรากฏการณ์อันหนึ่งในช่วงเทศกาลที่น่ากังวลนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
ด้วยด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคเนี่ย การเดินทางในรถสาธารณะเนี่ยก็ไม่เป็นที่นิยม อ่าหลายคนหันมาใช้รถส่วนตัว บางรายไม่มีรถส่วนตัวก็ ไปออกรถใหม่ก็มีเท่าที่ผมเห็นนะ
รถใหม่แล้วก็ขับป้ายแดงกลับบ้านนี่
ใช่ฮะบางรายถึงขั้น
<laughs> ค่ะ
พาลูกพาเมียนะฮะหรือพาแฟนเนี่ยขับรถจากกรุงเทพปริมณฑลกลับบ้านในต่างจังหวัดอย่างภาคอีสานอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นระยะทางไกลมาก บางรายก็ ด้วยการที่ว่า ไม่ได้ขับทุก บ่อยๆอ่ะนานๆขับทีแล้วก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ความเมื่อยล้าระหว่างทางความไม่ชำนาญเส้นทางทักษะในการขับขี่ที่ไม่ดีพอเนี่ยปรากฏว่าไป พูดง่ายๆนะ ไปยุติการเดินทางอยู่ที่ระหว่างทางบางรายเนี่ยก็ไปไม่ถึงอย่างคนที่เตรียมตัวจะเดินทางเหมือนกันนะถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินทางโดยรถส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเก๋งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องคิดให้หนัก ว่าเรามีความชำนาญแค่ไหน เราเคยขับรถไกลแค่ไหน เราจะต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะ อย่าใช้เวลาสั้นๆรีบๆในการเดินทางระยะยาวนะฮะ ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยต้องวางแผนละ
อืมวางแผนดีๆแล้วก็ถ้าทางถ้าทางไกลก็หาคนเปลี่ยนหาคนขับเปลี่ยนจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หาคนขับมาเปลี่ยนหรือถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็ใช้เวลาระยะเวลานานหน่อย
ค่ะ
นะอย่างสมมุติคุณจะไปอุดรขอนแก่นอย่างเงี้ยคือปกติถ้าเป็นรถทัวร์เขาก็จะขับออกตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าถึงใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เกินหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง แต่เราขับรถคนเดียวอย่างเงี้ยเราอาจไม่ต้องรีบขนาดนั้น นะอาจจะแวะ พักกลางทางนะฮะ แพะแวะพักผ่อนชั่วโมงสองชั่วโมงนอนหลับสักงีบอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปมันจะใช้เวลาสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะซึ่งผมเองใช้ประจำเลยก็คือ เวลาเดินทางเนี่ยผมจะไม่รีบ เราถ้าง่วงเนี่ยผมจะไม่ปล่อยให้ความง่วงเนี่ยมาทุกข์ทรมานเด็ดขาด ง่วงก็คือแวะปั๊มนะง่วงก็หลับ ไม่ไม่ยาก คือยังไงก็เอาชีวิตเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับ อย่างปีนี้มาตรการที่รัฐบาลเขาประกาศไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็สอดคล้องกับที่สบคเขาประกาศนะ
ค่ะ
เพราะว่า กรณีที่มีออกการออกมาตรการแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเรื่องการตรวจจับเรื่องความเร็วนะฮะ
ค่ะ
เราก็เอาสถิติของปีก่อนมาเปรียบเทียบ แต่ที่แน่ๆเนี่ยปีที่แล้วเราก็เห็นชัดเลยว่าการขับรถโดยความเร็วเนี่ยก็ยังเป็นปัญหา แต่เวลาเรามาดูสาเหตุการตายเนี่ยคุณอนุมา เพราะว่ามันเป็นสาเหตุการตายที่ ที่บางครั้งเราเราบอกว่าไม่น่าตาย เพราะว่ามันเป็นเหตุที่ป้องกันได้
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง ขับรถแล้วไม่คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับ ทั่วไปคือต้องทำแล้วอะพอขึ้นรถปุ๊บพออยู่หน้าพวงมาลัยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือคาดเข็มขัดก่อน
ใช่ฮะ ก็ก็อยากเตือนทุกๆคนที่ขับรถอยู่นะครับ
ค่ะ
คือเข็มขัดนิรภัยตอนนี้เนี่ย รถทุกคันมีอยู่แล้ว ขอให้คุณใช้เหอะ การใช้เข็มขัดนิรภัยนี่นะฮะ มันใช้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง อุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบท่านก็ไม่อยากให้เกิดผมเองก็ไม่อยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ย เราต้องดูอุปกรณ์ที่อยู่ในรถมันจะช่วยชีวิตเราได้มีอะไรบ้าง มันตอนนั้นเราจะมาคิดทำมันไม่ทันแล้วนะทั้งหมวกกันน็อกทั้งเข็มขัดนิรภัยเนี่ยอย่างขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าคุณไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย แล้วเกิดอุบัติเหตุยังไงมันก็มีโอกาสตายสูง แต่ถ้าคุณสวมหมวกกันน็อกเขาบอกว่ามีโอกาสรอดเนี่ยเกินกึ่ง นะเกินกึ่ง
ค่ะ
ถ้าความเร็วไม่เกินแปดสิบเนี่ยสามารถมีโอกาสรอดเกินกึ่งนะฮะแต่ถ้า ประมาณสักหกสิบเนี่ยเขาบอกว่าสบายสบายแค่บาดเจ็บนะฮะ แต่ถ้าเกิน เกินร้อยเนี่ย หนึ่งในสี่ถึงจะมีโอกาสรอดนะครับอันนี้ก็จะเป็น เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็น ในเจ็ดวันของเทศกาลสงกรานต์ปีที่แล้วนครมาผมนั่งอยู่ที่ศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ทุกวันเลยได้ฟังนะครับพอมีการเหตุการตายปุ๊บ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่สวมหมวกกันน็อก คนขับรถยนต์ก็ไม่คาดเข็มขัดซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้
แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้ทุกปีมันไม่มีการสับเปลี่ยนเลยนะมันไม่มีการเลื่อนลำดับอะไรเลยนะคะผอ
คือมันเกือบคือใช้คำว่าท่องได้ตอนนี้ผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็
ค่ะ
ก็ทำบล็อกเดิมๆไว้แค่เปลี่ยนตัวเลขนะก็ขับเร็ว เท่าไหร่
สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
สาเหตุเกิดจากเนี้ยก็ทำเป็นบล็อกเดิมๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และผู้คน ก็ยังไม่เรียนรู้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่เคยขับรถเร็วก็ยังขับเร็วอยู่นะ บางรายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุสองครั้งสามครั้งแล้วก็ยังยังฝืนขับเร็วอยู่ ตรงนี้ต้องมาคิดกันใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะขับรถอยากจะมีชีวิตที่ปลอดภัยเราเองอยากจะมีชีวิตที่ดูแลครอบครัวต่อเราก็ต้องมาเปลี่ยนฐานความคิดเราก่อนนะว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องขับเร็ว นะถ้าชีวิตเราถ้ามันขับช้าไปอีกสัก สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ย
แต่ปลอดภัยมากกว่า
ต่อปลอดภัยมากกว่าเนี่ย
ค่ะ
มันมันสมควรไหมมันคุ้มไหม
ค่ะ
นะ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าวันนี้ต้องคิดนะครับ เอ่ออย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ร้อยกว่ารายเนี่ยตายณจุดเกิดเหตุเก้าสิบห้าราย แล้วก็ตายที่ระหว่างนำส่งโรงพยาบาลสี่ราย แล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลเนี่ยหกสิบแปดราย จากจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะฮะร้อยกว่ารายเนี่ย หนึ่งร้อย
หกสิบเจ็ดรายค่ะ
หกสิบเจ็ดรายเนี่ย เป็นที่น่าสนใจของอนุมา เก้าสิบห้ารายหมดสิทธิ์ เพราะตายคาที่
อันนั้นคือตายคาที่นั่นแสดงว่าขับมาเร็ว
ใช่
ขับมาเร็ว
ตรงนี้ไม่ว่าเราจะเตรียมระบบ อี เอ็ม เอส ดียังไงก็แล้วแต่เราจะเตรียมหมอเตรียมพยาบาลเตรียมรถไว้ก็ช่วยไม่ทัน
ค่ะ
เพราะว่าขับเร็วนะอันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ถึงแม้ว่ารัฐบาลในบางส่วนเขาจะอำนวยความสะดวกให้ขับรถโล่งถนนโล่งนะ
ค่ะ
เราก็ต้องควบคุมตัวเราให้ขับรถขับขี่อย่างปลอดภัย
ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเร็วอันนี้เป็นส่วนด้านนโยบาย
ครับ
แต่ในส่วนของพื้นที่ในเรื่องของการดูแลคนที่จะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการในหมู่บ้านชุมชนในเรื่องของด่านที่เราเห็นเป็นประจำทุกปีนะผอนะไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ตามทางหลวงต่างๆอะไรเงี้ยเส้นทางหลักรวมถึงด่านชุมชนตรงนี้ก็มีความสำคัญตรงนี้ทางนโยบายของทางศูนย์สปทเนี่ยค่ะมีได้มีนโยบายเน้นย้ำแล้วก็ฝากถึงพื้นที่ยังไงบ้างไหมคะเข้มข้นเรื่องนี้ค่ะ
ครับปีนี้ก็ดูเหมือนว่าทุกท่านก็
ค่ะ
ให้
ค่ะ
ลงรายละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
นะ อย่างอย่างอย่างการตั้งด่านบริเวณ ทางผ่านเนี่ยถนนสายหลักเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่จะตั้งด่านตรวจวัดความเร็วหรือว่าตรวจเมาอย่างเดียวนะ ตอนนี้ก็เอาทั้งหมดเลย ว่ารวมทั้งโควิดด้วย ก็จะมีการดูแลไปพร้อมๆกันและขณะเดียวกันปีนี้
ค่ะ
ด่านโดยทั่วไปก็ยังเน้นให้ใช้ความเร็วในภายใต้ที่กฎหมายกำหนดนะ อย่าขับเร็วจนเกินไป ส่วนพอเข้าไปในเขตชุมชน ปีนี้มีการดึงเอาภาคประชาชนเข้าไปส่วนร่วมในการตั้งด่านในชุมชนที่เรียกว่า ด่านชุมชนหรือด่านครอบครัวมากขึ้น
ค่ะ
เราเห็นการเตรียมการปีนี้ก็ค่อนข้างจะลงในรายละเอียด ว่า จะต้องทำอะไรบ้างและจะมีใครเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
คือทุกทีเนี่ยชุมชนบางชุมชนที่เขามีความพร้อมเพราะเขาตั้ง นะบางแห่งที่ไม่พร้อมเพราะเขายังไม่ได้ทำ แล้วเวลาทำก็ทำแบบ เอาเต็นท์มากางแล้วก็นั่งเฝ้าว่าจะเกิดอะไรจะใครจะทำอะไรใครจะไปไหนยังไงแต่ปีนี้เนี่ย มาตรการภาครัฐที่สั่งการลงไปภายใต้โครงสร้างของสปท.ส่วนกลางเนี่ยทงไปถึงถึงสปท.อำเภอเนี่ยจังหวัดอำเภอแล้วก็ถึงท้องถิ่นเนี่ย ชัดเจนว่าจะต้องดำเนินการหนึ่ง สอง สามนะ แล้ว มีกิจกรรมหนึ่งที่ผม ดูแล้วก็น่าน่าสนใจนะเป็นต้นว่ามีการสำรวจตรวจสอบด้วยว่าลูกบ้านของตนเนี่ย มีใครเป็นคนใช้รถมอเตอร์ไซค์กี่คัน
ค่ะ
มีคนขับรถเร็วกี่คนมีคนชอบดื่มแล้วขับกี่คน
ค่ะ
อันนี้ทางตำรวจเขาก็ สนใจมากเลยเขาบอกว่าอันนี้เป็นการทำงานเชิงรุกในการเชิงเฝ้าระวังป้องกันได้ดีมาก ก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบ ว่าเออถ้าเราทำเรื่องอุบัติเหตุถนนเหมือนกับเราทำเรื่องโควิดเนี่ย
ค่ะค่ะ
น่าจะดี ก็อันนี้ก็ ก็ฟังแล้วมันก็ดีนะครับแต่ว่าไอ้โควิดเนี่ยมันทำให้คนแตกตื่นทั้งโลกเลย นะแต่อุบัติเหตุเนี่ยคนทั้งโลกกำลังจมกับปัญหานี้อยู่ยังหาทางออกกันไม่พบเท่าไหร่ คนไทยเราเนี่ยถ้าจะทำกันจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถทำได้ เพราะวันนี้ พี่น้องชาวบ้านโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้นำ
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
สมาชิกอบตอสม ผู้สูงอายุกลุ่มสตรีและแม่บ้านเนี่ยผมเชื่อว่าผม คิดเอาแบบ ง่ายๆเลย ท่านรู้จัก ท่านทราบดีว่าถนนเส้นไหนเสี่ยง ตรงไหนตายบ่อยตรงไหนเจ็บบ่อย แล้วคนที่ใช้รถถนนบ้านท่านเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรที่ท่านทราบดี
ค่ะ
วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ท่านจะเอาสิ่งที่ท่านรู้สิ่งที่ท่านได้เห็นเนี่ยสิ่งท่านประสบอยู่มาวางแผนแก้ไขแล้วก็เฝ้าระวังกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ให้ปลอดภัยกันทุกคนครับ
ค่ะนั่นก็คือนโยบายของทางภาครัฐแล้วในส่วนของ ได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะคะว่าในส่วนของสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุเองและสสสเองก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะก็เรียกว่ามีการสร้างกระแสการรับรู้ในด้านของการสื่อสารประชาสัมพันธ์กระตุ้นเตือนให้ประชาชนรับรู้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ต้องระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทางทางเรียกว่าทางเครือข่ายอุบัติเหตุเองมีได้มีแผนหรือว่าได้มีการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ยังไงบ้างคะแล้วก็แว่วๆว่ามีจะมีการแถลงข่าวใช่ไหมคะผอ
คือคือการ ทำงานของสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
ตัวสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุนี่เราได้รับทุนจากสสส งานที่เรารับผิดชอบโดยตรงก็คืองานด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์และการรณรงค์ ดังนั้นเนี่ย ทั้งงานที่เราทำทั้งปี
ค่ะ
มีอยู่ทุกวันเนี่ย การไปสนับสนุนภาคีเครือข่ายทำงานไปร่วมมือภาคีเครือข่ายทำงานแล้วเนี่ย ช่วงเทศกาลหรือก่อนเทศกาลเราก็จะมีการแถลงข่าว
ค่ะ
เพื่อตีฆ้องร้องป่าวที่เรียกว่าสร้างกระแสนะฮะ ปีนี้ก็ เราก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนทั้งประเทศตื่นตัวโดยเฉพาะกลุ่มสื่อมวลชนเขาจะได้เข้ามาทำข่าวแล้วได้เห็นว่า นโยบายของรัฐเขาว่ายังไง
ค่ะ
นะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะ วันที่สามสิบ
ใช่ค่ะก็ได้มีการกำหนดแล้วนะคะก็คือวันที่สามสิบมีนา
ครับ
มีนาคมนี้ค่ะที่โรงแรมริชมอนด์นนทบุรีก็จะมีการแถลงข่าวกันค่ะเกี่ยวกับเรียกว่าการเฝ้าระวังรณรงค์ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะภายใต้หัวข้อที่จะสอดคล้องกับทางนโยบายส่วนกลางเหมือนกันแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันนะคะในภายใต้หัวข้อที่ว่าชีวิตวิถีใหม่นะคะสงกรานต์ดื่มไม่ขับคิดถึงกลับถึงบ้านให้ปลอดภัยโอ้โหชื่อนี้นะคะเรียกได้ว่าครบเลยค่ะนะคะชีวิตวิถีใหม่นะคะทำอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นสวมหน้ากากล้างมือแล้วก็เรียกว่าอย่าเข้าไปพื้นที่เสี่ยงรวมถึงสงกรานต์ดื่มไม่ขับโอ้นี่คือเรียกว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องเฝ้าระวังย้ำเตือนกันเลยว่าสงกรานต์นี้ดื่มไม่ขับนะอะไรเงี้ยเพื่อให้คุณเดินทางได้ปลอดภัยและ ใช้คำว่าคิดถึงกลับให้ถึงอย่างปลอดภัยนี่หมายความว่าเราโหยหาในการที่จะกลับบ้านมานานนะผอ.นะเราทุกคนต่างเฝ้ารอช่วงเทศกาลที่จะกลับบ้านแต่ย้ำเตือนว่ากลับอย่างไรให้ปลอดภัยตรงนี้เราก็เหมือนกับจะมีการฝากวิธีการข้อแนะนำต่างๆให้กับประชาชนแล้วก็ฝากถึงสื่อมวลชนด้วยว่าเรามีก็เรียกว่าช่วยกันรณรงค์นะคะสร้างกระแสรับรู้ให้กับประชาชนในการเดินทางกลับแล้วก็ไปเฉลิมฉลองสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยอะค่ะ
ครับก็ถือเป็นหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ถ้าคิดถึงใคร จะกลับไปหาเขา
ค่ะ
จะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่จะกลับบ้านไป ภูมิลำเนาเดิม ก็เป็นธรรมดานะฮะสงกรานต์ทีปีใหม่ทีเราก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนากัน แต่ว่าการเดินทางกลับไปอย่างปลอดภัยนี่เนี่ย มันเป็นหน้าที่นะผมว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน คือถ้าคิดถึงพ่อแม่คิดถึงแฟนคิดถึงคนที่รักคนที่รู้จัก ก็คิดถึงเขาก็กลับไปให้ถึง
อืม
นะ
ค่ะ
ดูแลชีวิตตัวเองให้ดีแล้วขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วท่านจะมีความสุขและได้เจอคนที่ท่านรักครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นข้อคิดดีๆจากทางผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ทางรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยด้วยที่อยากจะฝากและย้ำเตือนให้กับเอ่อเรียกว่าผู้ฟังทุกท่านแล้วก็เอ่อเรียกว่าผู้ชมทุกท่านในที่รับชมผ่านทุกช่องทางของสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นในทาง Facebook หรือว่า YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุรวมถึงทางคลื่นนะคะทางเสียงทางรายการวิทยุผ่านสถานีเครือข่ายช่อสะอาดสี่ร้อยกว่าสถานีที่รับฟังพร้อมๆกันในวันนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้ให้กับทุกท่านในการที่จะกลับบ้านเดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะก็ฝากไว้ค่ะว่าการขับรถก็ต้องมีสติอย่าประมาทนะคะเพื่อให้ทุกคนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยก็เรียกว่าเป็นความห่วงใยจากรายการแล้วก็เราสองคนด้วยจากฝากให้ถึงทุกท่านนะคะแล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ค่ะช่วงสุดท้ายนะคะนะคะเราทางสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุและสสสเองก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็จะนำเนื้อหาสาระต่างๆในในวันแถลง มานำเสนอผ่านรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเราก็เรียกว่ามีข้อแนะนำอะไรบ้างในการที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ในในครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเผยแพร่แล้วก็มาเรียกว่ามานำเสนอผ่านรายการของคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนะในซึ่งในการแถลงข่าวเองนะคะถ้าท่านใดนะคะสามารถที่จะเข้าไปร่วมได้ก็เรียนเชิญนะคะที่โรงแรมริชมอนด์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีในหัวข้อการแถลงข่าวค่ะชีวิตวิถีใหม่สงกรานต์ดื่มไม่ขับคิดถึงกับให้ถึงอย่างปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเค